เที่ยวหาอารมณ์มาทับถมตัวเองหั่นแหละ บ่ไปเที่ยวหาอย่างอื่น เที่ยวตามประเพณีของโลก เที่ยวเล่นขี้เล่นเยี่ยวกันอยู่ซ้ำนั่นแหละ ตายล้มตายขึ้นมาจากกับจากกันก็บ่ฮู้จักเบื่อบ่ฮู้จักนาย แต่เรื่องของพระศาสนายังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ สอนบุคคลหมดทั้งโลก ทั้งหมื่นโลกธาตุ เพราะว่าจิตใจของคนเฮามันเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของทั้งโลกนี่มันติดแน่น เข้าถึงกระดูกดำพุ่นแหละ แต่บ่พิจารณาตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์จังได๋มันก็ต้องติดอยู่หั่น อายุเฒ่าแก่สักปานใดใกล้สิตายก็เศร้าอยู่ซั่น เศร้าหาบ่สิเกิดนั่นแหละ เศร้าได้เกิดมาแล้ว บัดนี้บัดใกล้สิตายก็หาป้องเก่าป้องสิเกิด นี่แต่ว่าพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นรู้เรื่องถึงสิ่งเหล่านี้ หาทางบ่อยากเกิด เกิดมาแล้วมันสร้างบาปสร้างกรรมทับถมตัวเองอยู่ตลอดเวลา <coughs> โดยอำนาจของ กามราคะและตัวใหญ่กว่าหมู่ ครอบหมดทั้งโลก จนว่ามนุษย์โลก อบายโลก เทวโลก พวกเหล่านี้ตกอยู่ในพวกกามโลก เรียกว่าเอากามเป็นเป็นสรณะที่พึ่งของใจ ถึงแม้ว่าจะมีธรรมะของพระพุทธองค์มาประกาศสักปานใดก็ตาม ก็ฟัง หูข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็บ่ฟังอยู่หั่น ฟังก็ฟังแต่ทางนอกมันบ่เข้าถึงจิตถึงใจ โลกทั้งหลายแหละเป็นไปหมดในเรื่องโลกของกามโลก สัตว์ตัวนิดๆน้อยๆตัวน้อยๆในน้ำในบก อยู่ใต้น้ำอยู่บนดิน เราเป็นสัตว์พิเศษแน่คือมนุษย์ก็คือกันตกอยู่ในกามโลกอยู่ในอำนาจของเขาหมด ควบคุม ที่ประพฤติปฏิบัติสร้างความดีมันก็มาดึงออกอยู่ตลอด ถ้าบ่มีสติ สำรวมระมัดระวังแล้วโอ้ยมันก็ดึงไปเลยเนี่ย เป็นเจ้าฝ่ายเจ้าคุณท่านใดก็ตามนะ บวชมาหัวล้านหัวเขอผมมายั่งก็ตาม ดึงเขาบัดเดียวมัด ฉะนั้นธรรมะขั้นนี้เพิ่นจึงจัดว่าเป็นธรรมะขั้นสูง กามราคะ สังกตาวะอสังกตาวะวิราโคเตสังอคมคยติภาสิตน พวกสังขารที่มีปัจจัยปรุงแต่งหรือสังขารที่บ่มีปัจจัยปรุงแต่งก็ตาม บ่เลิศทอ กามราคะซึ่งเป็นของควบคุมหมดทั้งโลก ควบคุมจิตใจของสัตว์ เพราะว่าร่างกายของเฮาหมดทั้งก้อนก็เกิดมาจากกามราคะทั้งนั้น จิตใจมันก็ต้องยึดอยู่ในกามก้อนนี้ พอยึดอยู่ในก้อนนี้ก็ไปยึดก้อนอื่นเลยซาไส้ไป พอเห็นแล้วก็สะเทือนถึงจิตใจได้ยินแต่เสียงก็สะเทือนถึงจิตใจแหละ ฉะนั้นพระพุทธองค์เพิ่นเห็นเหตุ เพิ่นเห็นได้พระองค์เองมาแล้วหลายชาติหลายภพ เพิ่นอยากให้พิจารณา ให้รู้ในเรื่องตัวเองยกขึ้นอย่างกรรมฐานห้า เกสาโลมานาคาทันตาตะจู บอกให้พิจารณาในตัวเจ้าของเองนี่แหละมันเป็นของบ่สวยบ่งาม เป็นอสุภะอสุภัง เป็นอสุภะสัญญา สัญญาหมายไปแล้วก็ทำให้จิตใจปั่นป่วน แต่ยังเบิ่งให้ละเอียดเบิ่งทั้งอนุโลมปฏิโลม เบิ่งมาตั้งแต่ต้นหาปลายเบิ่งแต่ปลายไปหาต้น จนกว่าจิตใจมันสิ รู้สิเห็นอย่างจริงจัง แต่บางสันมันก็ดึงเฮาอยู่ตลอดเวลา มาหาสิเว้าหาสิปากสิหัวสิ ตลกขน้องโยงซั่น ให้มีสติรู้เท่าทันมันอยู่กำหนดอยู่ซั่น ยิ่งใหม่ๆเสียงให้ล่ะ เวลาอยู่ทางนอกจิตใจมันแล่นเข้ามาวัด อยากมาประพฤติปฏิบัติธรรมะ เวลาโตคนเข้ามามันแล่นออกข้างนอก มันสวนทางกันอยู่ซั่นตัว เมื่อสังเกตต้องบอกจิตใจของแต่ละคน ตัวเจ้าของมาแล้วก็แล่นออกข้างนอกกันบ่มีเครื่องควบคุมดูแล คือตัวสติแล้วมันก็ไปแล้วรักษาบ่ได้ เดี๋ยวก็หาอารมณ์เก่าๆแก่ๆสัญญา อารมณ์อดีตสัญญาสัญญาอารมณ์อนาคตเรียกว่าสัญญา มาแซ่อยู่ในจิตใจก็หาทางออกตลอด จิตใจก็หมุนจิ้วๆอยู่แล้วน้ำโถ เลยเพิ่นว่าเพิ่นจะจัดว่าเป็นทาสของตัณหา เป็นคนใช้ของเขา แลนหมดมันจะกลับจะกันมาแล้ว ถ้า บ่มีสติบ่มีปัญญาพิจารณาให้รู้แล้ว ตราบใดมันก็โยงเสียไปจะกลับจะกัน ไปเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ต้องไปแบบนี้หมด บ่จักว่าสกปรกโสมมบ่จัก ว่าสะอาดบ่สะอาดนำอย่างนั้นเลยเป็นแมงเลยเป็นแมงวันเขียว แต่หาตอมเจ้าของเน่าๆอย่างนั้น มันนอนหลับไปปานใดก็ไปอยู่ซั่น เพิ่นจังว่าให้เป็นอย่างแม่เผิง แม่เผิงนี่โอ้ยมันไปหาตั้งแต่ของ หวานของละเอียดนิ่มนวลของสะอาดเอาแต่เกสรดอกไม้ ไม่ได้ไปใกล้ดอกไอ้พวก ของสกปรกโสมม นอกจากเมื่อแมงวันเขียวบ่เขียวโหใส่รถเนี่ย เรื่องคิดใจเฮามันกัน ฝึกหัดได้คือแม่เผิงโอ้ยก็ง่ายเนี่ย แต่ถ้ามันรู้มันเห็นมันก็ลดกะละก็สละสละดอก ถ้าเป็นแมงวันเขียวเราอยู่บ่ได้หรอก ของเน่าของเหม็นไปใส่เศร้าใส่รถ มันเป็นอย่างนั้นมันก็บ่มีความสงบมันบ่ได้นำมาเป็นสมณะ มันก็วุ่นวายกันอยู่ซั่น พิจารณาเบิ่งอาหารการกินยามมื้อเช้าก็ฮู้จักการคบการฉัน มันก็ฉันแต่ของสกปรกโสมมตัว ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งกุยทั้งข้าว ทั้งหวานทั้งส้มละอันพันอย่างแทรกเข้าไปนี่ เอาเข้าปากแล้วก็ลงไปตามหลอดอาหารลงน้ำลำคอ บัดที่แรกก็ถอกน้ำจากลงไปไปแช่อยู่ในกระเพาะ แล้วก็ในตอนไหนล่ะบางคนนี่ แม่ท้องอยู่ในท้องก็ต้องกินซะจนอิ่มนะพวกนี้แล้วค่อยได้เอาไปใส่เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย เพราะว่าสัตว์ในตัวคนเฮาเนี่ยพระพุทธองค์เพิ่นว่ามีถึงแปดสิบตระกูล แต่แม่แอบอิงอาศัยอยู่ในตัวคน แต่ละโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นมีแต่โรคมีแต่สัตว์ประเภทหนึ่ง ก็เลยเอาหนังห่อไว้พอเบิ่งกันได้ ก็เรียกว่าซ้ำถงถงขี่ถงเหี่ยวหั่นแหละ แต่ละหากว่าโก้ว่าเก๋ว่าสวยว่างามหาแนวว่าประดับประดา ทั้งเพชรทั้งพลอยทั้งทองคำ ทองมาค้ำอะไรนะสังหอยน้ำหูน้ำข้อสังสารสังสี มันก็เอเอศพมันก็ยังกับศพอันใส่คนตาย เอาหีบไล่ท้องมาใส่งามบันได ก็ไปเปิดบางทางในบางนี่แหละ อัดดังหลด นี่คือกันนี่ว่าตายก็ออกไปทางก้นเป็นลบก็อัดดังหลด แต่แล้วมันก็งามอยังท่านละใจมัน ที่น่าเป็นของปฏิกูลบ่สวยบ่งามบางทีมันใจมันสิเปลี่ยนแปลงบ่ มันสิยอมรับบ่หรือสิเถียงพระเจ้าอยู่ ว่าพระเจ้าว่าบ่เที่ยงว่าบ่แม่น มันแม่นแต่ความความตัวเจ้าของเอง เพิ่นเห็นชัดเลยนี่ พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า ของอันนี้เป็นของปฏิกูลมันก็ว่าปฏิกูลนี่หรือเนี่ย ปฏิกูลคือบ่สวยบ่งาม มันเป็นเป็นอยู่ตามธรรมชาติของเขา ผู้ไปสมมุติชื่อว่าสวยว่างามมันเป็นเรื่องอาการของใจซึ่งมันหลงเลยสิ สมมุติไปด้วยความหลงความบ่รู้เท่า เราก็พยายามหาวิธีการสอนจิตใจให้รู้ให้เห็น แล้วมันก็ว่างไปเองหรอก ถ้าจิตใจได้เห็นมันก็ยอมรับคำสอนของพระพุทธองค์ เดี๋ยวนี้มันเป็นเทวทัตขวงธรรมะของพระพุทธองค์บ่ให้ลงถึงใจ เพิ่นว่าเป็นของปฏิกูลตัวเพิ่นว่าเป็น เป็นของงามอยู่ซั่น ขวงเพิ่นขวงธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ซั่น ถ้าเฮาสิเชื่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงจัง ที่เพิ่นพูดไว้ตัดไว้หรือฝากไว้เป็นมรดกตกทอดมาถึงเฮา มันธรรมะเป็นของจริงหมดเพิ่นทั้งรู้ทั้งเห็นพร้อม ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เพิ่นว่าแล้วมันถูกโลด ว่ามาเท่าไรกับเท่าไรกันก็ยังถูกกันอยู่ซั่น บ่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ผู้ใดสิมาตั้งใหม่ แก้ไขบ่ได้คือกฎหมายบ้านเมือง เป็นของจริงอยู่ตลอดกาล อันใดบ่จริงมันก็ว่าเป็นของบ่จริงเพราะไปเห็นชัด อยู่ในจิตใจของพระองค์เองเลย ทั้งรู้ทั้งเห็นพร้อมบ่แม่นสิรู้ซื่อๆรู้ตั้งแต่สัญญาภายนอกยังบ่แล้วต้องใจได้เห็น ที่ใส่หูใส่ตามันบ่เห็นแล้วมันก็ลดมันก็ละมันก็ตกลง ว่าเป็นตามเป็นไปตามความจริง อันนี้ใจเฮามันบ่ยอมซื่อ มันหาทางออกอยู่ ยุ่งก็ยกคุ้มมา กับให้ไปพิจารณาให้เป็นไปตามธรรมะมันก็บ่อยากไป เพราะมันติดแน่นมาจากชาติจากภพแล้ว แต่เรื่องของสติคือความระลึกรู้ที่หนีบ่ได้ที่ต้องกำหนดจดจ่ออยู่ มันห้ามบ่ให้เลี้ยวไปทางทางไกล ให้กำหนดอยู่ซัวซัวแอกหนึ่งหรือเรียกว่าซัวซี่ศอก ถ้าเลี้ยวไกลนั่นไปแล้วไปพ่อของบ่ดีเลยใจแล่นไปจับรถ ไปบิณฑบาตบ่ได้บ่ได้เข้าไปในบ้านในซองหรือเดินบ่ได้ กำหนดอยู่ซัวซี่ศอกความรู้ให้อยู่ในร่างกายเจ้าของ ตามองไปแค่นั้น มองไปไกลเลยหลงทีบเลย มันหาเรื่องสิหาทางสิออกอยู่ พ่อพ่อกันกับนกเขาที่อยู่ในตุ่มหาทางสิออกก็ข้อสอดป้องนั่นป้องนี่อยู่สั่น ลักษณะของจิตคือกันเผลอย่ำไหนไปย่ำนั่น มันเป็นของละเอียดนี่มันเป็นของน้อยไปง่ายนี่ ไปกรุงเทพกับแป๊บเดียวพอพ่อวิครึ่งวินาทีสั่น แต่เพิ่นจะว่าให้สำรวมรัดไปมัดทุกมุมทุกแก่ ถ้าส่งความรู้ลงไปอยู่ในท้องได้ดีเลยไหมบ่ให้มันออกจากท้อง เบิ่งตับเบิ่งไตเบิ่งไส้เบิ่งพุงอยู่พุ่นเบิ่งขี้เบิ่งเหี่ยวอยู่ทางใน บ่ยอมให้ให้มันออกทางนอกให้รู้อยู่หั่น แต่ว่าตา วิสัยของสังขารมันก็ยังไปเลยดอกหนทางบ่รู้จักหนทางเอาหนทางมีบ่มี อันนี้เป็นวิธีการแก้จิตใจ ของพระพุทธองค์เพิ่นเรียกว่ามูลกรรมฐาน อุปัชฌาย์สอนแต่ที่แรก ถ้าอุปัชฌาย์ใดบ่สอนถือว่าเป็นการทำลาย นิสัยของพระอรหันต์ ของเท่านี้แหละจะได้ พ้นไปจากทุกข์จากยาก เพิ่นก็ว่าเฮาเฮาก็ว่าอยู่ว่าซะว่าเป็นของบ่เป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์อยู่ซั่นตัว รูป รูปอนิจจัง เสียงก็อนิจจังตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นของบ่เที่ยง คันบ่เที่ยงก็เป็นทุกข์โลด เป็นทุกข์โลด คันเป็นทุกข์แล้วก็ทั้งทั้งที่บ่เป็นของตัวเจ้าของเองแต่ไปยุ่งนำเขา เป็นดอกเป็นอนัตตา แต่ใจมันก็ยังบ่ยอม เมื่อกันว่ากล่าวถึงเรื่อง สวดในอภินหะปัจจเวก พวกคนนั้นเนี่ยก็มีการเกิดขึ้นมาแล้วก็มีแก่เป็นธรรมดาเก็บเป็นธรรมดาตายธรรมดา มาธรรมดาไปนี้มันก็ยังตื่นยังย่านยังกลัวอยู่ ก็แสดงว่าใจเฮายังบ่เห็นตามแบบของพระพุทธองค์ ยังเถียงเพิ่นอยู่ยังฝืนยังขัดยังขวางอยู่ เฮาสิมีวิธีการอย่างไรสิสอนใจให้ลงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อเพิ่นดีๆจริงจังว่ามันเชื่อตั้งแต่ ความปากเว้าใจก็ให้มันยอมเชื่อดีจริงจัง แต่โลกทั้งหลายแหละเขาว่าเยอะแหละ เราพุทธังธัมมังสังฆังสุติตาตินำอยู่เพราะนั้น แต่ว่าบัดมันยึดถือมันไม่ยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย เพราะฉะนั้นมันก็ติดไล่ได้ไล่ดีก็หาเอาแต่ของได้ได้มาทางใดก็เอาหมด ไปชกชิงเรื่องเล่าปนสะดมเข้ามาก็เอาความได้เป็นจริง แต่หากก้าวอยู่ก้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาอยู่ซ่านั่นมันบ่มันบ่เข้าถึงใจ พอได้ติดได้ความได้ความดีก็เอาอยู่ซ่านั่น พอได้ติดได้ความสวยความงามก็เศร้าใส่กันอยู่เข้าไปนั่น แต่ว่าโลกทั้งหลายแหละมันติดตัวเนี่ยหลายก็บั่นก็เมืองคุณ เริ่มตั้งแต่คนชั้นต่ำๆตลอดจนถึง เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ พอๆกันกับกัน พวกที่เขาอยู่ในหู้นั่นแหละ แง่มันก็อยู่ในหู้ หมูปูหมูหยังมันก็คนหู้อยู่ คนก็อยู่หู้คือกันก็บ่มีหู้ก็อยู่บ่ได้เฝ้านอนเฝ้าหู้อยู่ซั่น เจ้าฟ้ามหากษัตริย์คือกันผู้ใดก็อยู่คือกัน คันดอกนี้มาห้างแน่กับวนออกมาแล้วก็จะขึ้นไปอยู่ซั่น หู้ว่ามันหู้ของ สวยของงามมันยังหู้ของสกปรกโสมมอยู่ มันจะขี่จะเงียวเขาไหลออกอยู่จัก หมื่นจักล้านเที่ยวมือหนึ่งหลายเที่ยวอยู่ แต่หากว่าเป็นของงามอยู่ซั่น นั่นใจเขามันถึงขนาดนั้นนี่ อย่าสบายใจดีไปไหนนี่ จะไปหารายได้ได้ดีก็สิไปบำรุงอันเดียวนี่แหละ เอาไปทิ่มใส่ น้ำสางห้างเนี่ยมัด โลกทั้งหลายทั้งโลก เฮาแนะแนวมาให้ทำบุญสุนทานเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวม ให้สงเคราะห์สงหากันไปเนี่ยโอ้ยมันฝืดขึ้นมันสิตายเลยตัว ย่านมันขาดปากขาดท้อง มันก็เอาไปมอบแท้นั้นหมด ถิ่มลงสร้างห้างมันหมดนี่แหละ เพราะว่าโลกคนมองมือแล้ว ผู้มีญาณความรู้มองพึบไปหมดทั้งโลกเห็นพร้อมกัน นอนเฝ้ากันอยงสั่น เฝ้าหู้สกปรกสมมกันอยู่บนโลกบนแผ่นดิน นอกจากพระพุทธเจ้ากับพระอริยเจ้าเพิ่นสิเห็นภัย โลกทั้งโลกนี่ก็เป็นจังซั่น แต่ว่าคันบ่เห็นก็สิบ่เกิดความสลดสังเวชบ่เกิดความทุเรศสงสารนี่ ถ้าเฮามีญาณความรู้จักน้อยมองพุบลงแล้วโอ้ย ของสกปรกโสมมทะเลกระแลนใส่พ่อพ่อกันกับแม่วันเขียวกัน ใจคนแต่มันสิเอาดิบเอาดีมาจากไหนกัน ของชอบของบ่ดีอยู่แล้วชอบของสกปรกอยู่แล้วของดีก็นั้นมันก็เกิดขึ้นมาได้ พวกนี้เขาไปแทนที่เลย แต่งดชั่วครั้งชั่วคราวชั่วระยะนี่ก็ทั้งยาก ปีหน้าไปได้มันก็บ่สวยมันก็มันก็สวยก็งามอยู่คือเก่า พิจารณามันเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด นักเขามาเลยเป็นของปฏิกูลน่ากอดอยู่ ใจมันบ่ยอม ถ้าว่าเอาอีหลีจริงจังบ่ได้หรอก มีหนทางพอสิเฮ็ดได้ทำได้ในระยะที่เฮามา เป็นสมณะนี่ล่ะ มาบวช กันออกไปแล้วมีแต่เศร้าใส่อันเดียว ปัญหา เรื่องโลกทั้งหลายแหล่มันก็ ยุ่งกันไปหมด ฉะนั้นพวกข้าราชการเจ้านายต่างๆพากันคุ้มกันเข้าวัดละสมัยนี้ ให้พระเพิ่นอบรมให้ เพิ่งพิงอาศัยธรรมะ กฎหมายบ้านเมืองตั้งไว้หลายปานใด กฎหมาย ลักษณะอาญากฎหมายแพ่งพาณิชย์ พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาพระราชบัญญัติไว้อันพันอย่างเอาใส่มันก็บ่ฟัง เอาไปประหารชีวิตยิ่งถิ่มมันก็ยังบ่อยาก มันหยาบปัญหาถึงขนาดนั้นในโลกคนสมัยนี้ เมื่อเจ้านายมันก็อยู่ซะนั่นน่ะมันว่าศีลหาว่ามีพ่อตูเลย เอารัดเอาเปรียบกัน พอรับสั่นรับทิ้นกันไว้น้ำพันแนว ลักซกจกห้อยขาลักซกจกห้อกันอยู่สั่น ขาผู้อื่นขาเจ้าของขาเจ้าเอาของกันวุ่นวายอยู่สั่น ศีลหามจะมีมาจะใส่ กินของมึนของโม่สูบของ เป็นเฮโรอีนกัญชามอร์ฟีนมอร์เฟินนักเขาดมเกาดมที่เนื้อที่หน้าเลยอันพันแนวอยู่ ห้ามไปไหนก็บ่ฟังกินมากินเมื่อยังอยู่ นั่นเพียงศีลหามันอยู่ใส่ไม่ยักตู่ ถ้าศีลหาบ่มีแล้วก็บ่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้ว การงดเว้นจากปาณาทินากามเมมุสาสุราเนี่ยเพิ่นเรียกว่าเป็นธรรมะของมนุษย์ ถ้าผู้ใดรักษาเนี่ยบ่ได้ก็เรียกว่ามนุษย์บ่เต็มบ่เต็มที อันนี้พระจัดว่าเป็นมนุษยธรรม ธรรมของมนุษย์บ่มีอยู่ในจิตใจก็โตคนก็บ่เป็นมนุษย์อันนี้เป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารนี่ ค่อยสังหารผู้นั้นผู้นี้นักเขาก็สังหารเจ้าของนะก่อนอื่น สังหารผู้อื่นก็ซ้ำสังหารตัวเจ้าของเองนั่นแหละ สังหารตัวเจ้าของเองก็ซ้ำสังหารพ่อแม่บิดามารดาวงศาคณาญาติ ก็ขนาดสังหารฮอดพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนได้แหละ เลยบ่เหลือจักกันเลยไปตลอดสายเลยเลย เราต้องเข้าใจอย่างนั้นนี่ เราทำเสียผู้หนึ่งมันก็เลยไปตลอดสายคือยังทั้งโลก ถ้าทำตัวดีผู้หนึ่งก็ดีไปตลอด ญาติพี่น้องก็บ่ดี หมู่ทางการคณะสงฆ์ก็ว่าดี ทางการบ้านการเมืองก็ว่าดีไปนำกันหมดคันเฮ็ดแล้วก็เสียหมด เพราะมันเป็นสายต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ เฮาสิว่าอยากให้ เฮาดี เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองแก่หมู่แก่คณะ หลายลูกยุคหลายรุ่นหลายปาง อย่างครูบาอาจารย์พระเพิ่นประพฤติปฏิบัติดีมาก่อนโอ้ยยังได้ใส่ได้อยู่เท่าซุมื้อนี้ อย่างธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ต่อมาพวกเกจิอาจารย์รุ่นหลัง อย่างเจ้าคุณบริอยู่ อ่าปัจจุบันบรมนิวาสคนบางอุบล ธรรมะของมันก็ยังเป็นของจริงอยู่ตลอด คนรุ่นหลังมาอ่านมาเบิ่งแล้วก็แก้เปลี่ยนความคิดความเห็นใหม่ได้ หรืออย่างครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติไปนี่ มันก็เป็นตัวอย่างแก่โลกจน นี่หมู่เฮามาก็พยายามมาประพฤติปฏิบัติมาฝึกหัดดัดแปลงอย่างของเองเนี่ย มีแต่แต่ผู้มาแนะแนวบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนอยู่ตลอดเวลาสอนกันฟรีๆโดยบ่มี ไม่ได้หวังผลตอบแทนนี่ ไปเรียนทางโลกพวกนั้นล่ะเขาคิดเป็นชั่วโมงเลยชั่วโมงละร้อยสองร้อยห้าร้อยเอาแต่สิว่าไป อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ฟรีแต่แล้วก็ยังบ่ยินยอมอยากรับเอาอยู่ สอนให้ฟรีเสียไปล้มเวลาเสีย <coughs> ทำลายความสุขนี้น้อยมากเพื่อประโยชน์แก่หมู่แก่คณะ ก็ไม่ได้คิด ว่าเฮาจะเป็นหนี้บุญคุณเพิ่นอยู่เพียงใดแค่ใด เป็นหนี้บุญคุณพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นจักชาติจักภพมา แล้วก็พากันตั้งอกตั้งใจพิจารณาเอาในผู้ใดก็ได้ ไม่เอาแต่ความเพลิดความเพลินก็ว่าอะไรเอ้ยอา กันเว้ากันก็เว้ากันจะมันเว้าค่อยเว้าแห้ง สวด ตำหน้าตำหลังเนี่ยสวดความเว้ากันจะพอกัน ก็ กันเบิ่งกันซั่นน่ะกันพิจารณาไปก็สมาเดือนเก้านี่ เช้าอยู่นำแต่อันเดียวนี่ นี่อยากให้หมู่พิจารณาเบิ่งไง สำรวมระมัดระวังในคิดได้ใจเนี่ยศีลห้า ศีลห้าตอนนี้ก็เป็นเป็นประธานใหญ่นี่ ศีลแปดก็ขยายไปจากศีลห้า ศีลสิบก็ขยายไปจากศีลห้า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของภิกษุสามเณรสมณะก็ขยายไปจากศีลห้า ตัวศีลห้าเนี่ยเป็นปรับถึงอาบัติปาราชิก ของภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดก็ขยายไปจากศีลห้า ศีลห้านี่เป็นตัวประธานใหญ่แหละพอเริ่มจะมาเป็นคนได้ก็ต้องมีศีลห้า นี่เป็นพระเป็นสงฆ์นี่ก็สิศีลห้าก็สิบ่มีแต่ว่ารักษาศีลหลายตู่ รับอามาพันเตจากอุปัชฌาย์อาจารย์มาแล้ว ทำคนได้เป็นคนเนี่ยนะ รูปร่างเป็นคนจิตใจก็เป็นคนไปนั่นก็ยังดี แต่รูปร่างเป็นพระก็โอ้ย มันทำใจให้เป็นพระได้แล้วก็ดีแล้ว แล้วก็เป็นคนดีเท่านั้นก็ ก็ยังดีอยู่เลยแต่พยายามฝึกหัดดัดแปลงไป ได้เป็นพระเป็นเณรแหละคิดใจเป็นพระเป็นเณรก่อนเนี่ยเขาเป็นพระเอ๊ะ พอได้เป็นเณรเนี่ยก็เกิดความสลดสังเวชว่าหน่อยในใจดิ พอได้เป็นพระแล้วโอ้ยแล้วแหละหมดภาระกิจแหละ เดี๋ยวนี้เป็นภาระของเราที่จะต้องแก้จิตใจของเราอยู่ตลอด มันเป็นศีลเป็นธรรม พี่นางสัน ถึงแม้ว่าอยู่ในอริยบทชนิดใดสิไปสิมาสิคบสิฉันสิมีการมีงานยังก็ตาม พยายามสำรวมเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของอย่าปล่อย ปล่อยไปแล้วไปโดนเอาของบ่ดีเลย มัน ไม่ไม่สำคัญกับทารกพ่อนั่งเป็นพ่อข้านเป็นเนี่ยพ่อยังกินหลด ไม่ขอรอแค่แลกินมัด มันก็อยู่แค่กินน่ะความคิดความอ่านบ่บ่ข่วงขวงเนี่ย ของเบื่อของเมาไม่ได้รู้หรอกมันปล่อยไว้ สิตกบ้านตกเฮือนไม่ได้เกี่ยวกันพ่อขั้นขั้นเป็นเนี่ยขั้นไปหลดตกใช้ก็ตามกันไม่ไม่มีพี่เลี้ยง ถ้าพ่อขวยมดแดงไฟหรือพ่อแม่เงี้ยกันก็ไม่ได้ให้แต่มันจะข้างออก แต่ลักษณะของจิตฝึกหัดใหม่ๆมันอยากไปทำนองนั้นนี่ ต้องระมัดระวังมีการสำรวม ปล่อยไปตามอารมณ์เลยยุ่งเลย หมู่พวกคนก็มาแนวแนวบอกข้าวซอยกันเลย หลายผู้หลายคนหลายบ้านหลายเมือง มาจากคนละตระกูลหลายพ่อหลายแม่ แต่แล้วก็ปรับปรุงให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ได้หมดทั้งนั้นจังสมัยครั้งพุทธกาล ผู้คนมีอำนาจได้เพิ่นสอนได้ มาจากตระกูลคนขอทานก็มีจากตระกูลเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เศรษฐีข้าบดีมาหมด รับเขาให้มีความคิดความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะว่าเห็นธรรมะเนี่ยเห็นเห็นคือกันธรรมะมันมีอันอันเก่ามันมีอันใหม่ พอคิดใจได้รู้ได้เห็นแล้วโอ้ยมันก็อ่อนเพราะมันยอดไหวล้นไฟ มันเป็นความจริงเนี่ยพอถึงความจริงเนี่ย ถ้าว่าถึงความจริงมันก็เพอเวอร์เพอเวอร์อยู่ตำหน้าตำหลังอยู่ซั่น ให้เฮาพิจารณาเอาเนี่ยผู้ใดก็ได้ ได้กับประโยชน์กับมันเฮาล่ะเป็นผู้สิได้บ่เป็นผู้อื่นได้เด้ สิได้คุณงามความดีสิได้ เอ่อเป็นบาทแห่ง ธรรมะขั้นสูง ได้แลเป็นอุปนิสัยเป็นนิสัยตลอดถึงเป็นวาสนาบารมีก็เป็นเรื่องของเฮาหมด บ่แม่นได้กับผู้อื่นทำเพื่อตนเอง พระเพิ่นสอนให้ฮักตัว ฮักตัวเองนะประพฤติปฏิบัติให้มันเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง เมื่อทำตัวเองให้ดีแล้วหมู่ก็ดีไปนำ นี่หลักมันมีอยู่เท่านั้น นี่แหละแนะนำมาย่อๆก็เป็นทางอละปัน <coughs> มื้อนี้จะไปบิณฑบาต